และตอนนี้ครับอยู่กับผมกับ Mercedes-Benz ครับ แล้ววันนี้นะครับผมได้สัมผัสรถที่มหัศจรรย์ที่สุด นั่นคือ Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic และอีกหนึ่งคันครับ นั่นคือ Mercedes AMG GLA 35 4MATIC วันนี้สิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยมันเป็นความเหมือนที่แตกต่าง แต่ในเมื่อความเหมือนที่แตกต่าง มันกำลังจะบอกอะไรกับเรา วันนี้ความเหมือนของผมก็คือ ผมได้สัมผัสสมรรถนะของเบรกของรถ